สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ วันนี้ก็แน่นอนนะครับเพื่อนๆมีการอัปเดต patch ใหม่นะฮะเป็นเวอร์ชั่น 0.6.2 ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆคนลุ้นนะฮะว่า จะมีอะไรใหม่เข้ามานะครับผมก็หลังจากที่บ่ายโมงเนาะเขาเปิดเซิร์ฟเวอร์เข้ามาเนี่ย ขึ้นมานะผมก็รีบเข้ามาเลยนะก็รีบวิ่งไปหามิล่าก่อนเลยนะผมนะวิ่งไปหามิล่าก่อนเลยยังไม่ไปอ่านอัปเดตเลยนะไปดูว่ามันมี gem ตกเบ็ดหรือเปล่าผมอยากจะรู้แต่ผมอะเดาไว้แล้วแหละว่ามันไม่ควรจะมาช่วงนี้เพราะว่ามันจะจบ season พอดีอีกอาทิตย์เดียวนะ ผมมองว่าถ้ามันมา ตอนนี้นะ gem ตกเบ็ดนะผมบอกเลยว่าตาราง leaderboard นี่ปั่นป่วน โอ้โหฟ้าร้องดังมากไม่แน่ใจเพื่อนๆได้ยินไหมนะครับ เรียกว่าตาราง leaderboard นี่ปั่นป่วนแน่นอนนะครับมีการ craft gem นะตกปลากันหนักหน่วงแน่นอนเพราะว่าจากเคยติด top 100นี่อาจจะหลุดกันได้แบบ ไม่ทันรู้ตัวอะไรเงี้ยนะฮะครับก็สรุปคือไม่มานะเพื่อนๆนะแล้วก็สำหรับเวอร์ชัน 0.6.2 นี้สิ่งที่อัปเดตมานั่นก็คือ Orange Box เพื่อนๆนะครับนั่นคือกล่องส้มซึ่งเราสามารถ craft ได้กับ Mathilda นะครับวิธี craft ก็มี 2 วิธีเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ทีนี้นะครับ เราจะเอาอะไรไป craft มันมี 2 วิธี1นะครับก็คือใช้ fish food จำนวน 1,000 fish food นะครับ2นะครับก็คือใช้ fish food จำนวน 600 fish food บวกกับLiving Branch จำนวน 50 นะครับแล้วก็ ตัว Tainted Leaf จำนวน 10 อัน เดี๋ยวผมจะไป คำนวณให้เพื่อนดูว่าแบบไหนคุ้มไม่คุ้มคุ้มด้วยแบบไหนถึงจะต้องเข้าเคสไหนมันถึงจะคุ้มแบบไหนดีไม่ดีเดี๋ยวจะไปถึงกันตรงนั้นนะครับเพื่อนๆมาดูอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกล่องเนี่ยให้เพื่อนๆดู2กล่องนะแต่ผมเลือกเป็นวิธีแรกนะเพื่อนๆเพราะว่าผมเนี่ย ไม่มี Tainted Leaf นะครับถึง10 อัน แล้วถ้าผมจะทำ2กล่องก็คือผมต้องใช้20 ชิ้นใช่ไหมผมต้องไป ซื้อมานะครับซึ่ง Tainted Leaf ตอนนี้ราคาประมาณอันละ1 บาทนะเพื่อนๆนะครับก็ มันจะเป็นกล่องหนึ่งก็จะต้อง10 บาทและต้นทุนอย่างเงี้ยนะครับก็เลยใช้วิธีว่าเอา fish food ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปคำนวณให้เพื่อนๆดูว่าแต่ละแบบมันดีเสียยังไงต้นทุนแต่ละกล่องมันคือเท่าไหร่แล้วเมื่อไหร่กล่องที่2เราถึงจะโอเคที่จะ craft แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวผมจะไปถึงตรงนั้น มาตรงนี้ก่อนนะฮะ ว่าต้นทุนของผมนะเพื่อนๆนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะ สำหรับ 1,000 fish food ของผมนะเพื่อนๆนะเนี่ยผมไปตกมาละนะครับก็คือผมใช้เหยื่อ Steel Bait นะครับเพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆฟังดีๆก่อนนะ ผมใช้เหยื่อ Steel Bait ซึ่งมีต้นทุนก็คือ1เหยื่อเท่ากับ1รูมิหรือประมาณ 4.5 บาท นะครับ แปลว่าผมตก 1 ครั้งเนี่ย4บาทกว่า 4.5 บาท ตก 1 ครั้งคือ 4.5 บาท 1 ตัวของผมที่ผมได้เนี่ยนะเนี่ยไล่ไปเนี่ยเพื่อนๆมี Legendary อันหนึงเนี่ยโชคดีนะ แล้วก็ Epic แล้วก็ rare แล้วก็ได้ขยะมาชิ้นหนึ่งนะครับ ครบ 5 พอดีเนี่ย5อันเนี่ยของผมต้นทุนของผมนะครับ 5 อันนี้เนี่ยคือ เท่าไหร่ล่ะ5คูณ 4.5 เนาะ20เดี๋ยวขอโทษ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  ตกอันละ 4.5 บาท 5 อัน22 บาทนะครับ22 บาท ซึ่ง 22 บาทผมได้มา 1,400 fish food นะเพื่อนๆนะ เกินกว่า ที่จะต้องไปใช้กับ 1 กล่องนะ เพราะฉะนั้นผมเลยไปตกเพิ่มอีกรอบนึงนะครับจำนวน 2 ตัวนะเพื่อนๆนะได้ 600 fish food เพราะฉะนั้นรอบที่ 1 กับรอบที่ 2 ของผมเนี่ยรวมกันแล้วทั้งหมดได้ 2,000 fish food นะครับโอเค 2,000 fish food ของผมนะเกิดจากการใช้เหยื่อ steel bait ทั้งหมด 7 เหยื่อด้วยกัน นะครับ7เหยื่อด้วยกัน เพราะฉะนั้น 7 เหยื่อของผมนะครับเป็น steel bait เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของผมก็จะอยู่ที่ 4.5 คูณกับ 7 นะครับ ประมาณ 31 บาท ถ้างั้นผมขอสรุปไปเลยว่า สำหรับกล่อง Orange Box ของผมนะเพื่อนๆนะต้นทุนของผมคือ 15 บาท นะครับ เพราะผมใช้ไป 7 เหยื่อทั้งหมดมันคือ 30 บาท แต่ผมจะซื้อ 2 กล่องไงนะฮะเพราะฉะนั้นกล่องหนึ่งของผมคือ 15 บาทนะครับกล่องหนึ่งคือ 15 บาทเพื่อนๆจำตรงนี้ไว้นะครับกล่องหนึ่งคือ 15 บาทนะครับ Orange Box ของผมนะ ทีนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆว่าเบ็ดที่ผมใช้นะครับคือระดับ Legendary นะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับจะคำนวณต้นทุนของตัวเองนะครับเพื่อนๆต้องไปดูนะว่า Steel Bait เพื่อนๆเอาอยู่ไหมนะครับแล้วเพื่อนๆใช้เหยื่อไปเท่าไหร่เพื่อที่จะคำนวณมาเป็นต้นทุนเหมือนแบบที่ผมคำนวณนี่แหละนะครับว่า ของผมเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณกล่องละ15 บาทนะรอบนี้นะรอบหน้าอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะรอบหน้าอาจจะขยะมาเยอะก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นกับดวงด้วยนะเพื่อนๆนะ แต่รอบนี้ก็คือว่าตกว่าผมเนี่ยกล่องละ15 บาทนั่นแหละนะครับแล้วผมก็ใช้Mermaid Fishing Rod นะครับไปตกที่ Toxic Lake นะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะได้เรื่องของค่า Fish Control ได้ค่าอะไรต่างๆบวกเข้ามานะครับ โอเคครับเพื่อนๆเมื่อเรารู้ต้นทุนแล้วนะครับ เราก็จะไปหา mathilda กัน นะครับ mathilda นะครับ ก็จะมีวิธี craft ทั้งหมด 2 แบบนะเพื่อนๆนะก็คือ 1 ใช้ 1,000 fish food หรือ 15 บาทของผมเนี่ยแลกนะครับ2นะครับก็คือใช้ fish food น้อยลงก็คือใช้แค่ 600 fish food พอนะครับบวกกับ 50 Living Bar โอ้เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าผมว่าอันเนี้ยเขาตั้งใจเอามา burn นะฮะตัว Living Bar ซึ่งมันโอ้โห มันไม่มีที่ใช้อ่ะเพื่อนๆบอกตรงเลย นอกจากมันเอาไปใช้ craft อะไรนะ ตัวล็อกกี้ล็อกกี้ใช่ไหมมันไม่มีจุด burn เลยอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอเค ผมว่าเขาคิดมาดีละนะครับ ก็คือเอามา burn ที่ตรงนี้แหละนะครับ หรือจะเอาไป burn จุดอื่นอีกก็ได้นะ ผมว่ามันคือล้นตลาดมากๆอ่ะ Living Bar ต้องบอกเลยตอนนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นใช้ 50 Living Bar นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆตีไม้ผีเยอะๆนะ มันก็จะได้มาอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งผมก็มี 50 พอดีเป๊ะๆเลย <laughs> นะครับ ส่วนตัว Tainted Leaf เนี่ยต้องบอกเลยว่า มันเป็น monster ตัว Head Knock นะฮะ ซึ่ง โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่ได้ ไม่ใช่ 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 นะครับ ผิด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 เอาใหม่ เอาใหม่ ไปนะครับ ตัว Tainted Leaf เนี่ย เราได้มาจากตัวนี้ฮะเพื่อนๆ สายขวานนะ สายขวานนะ เดี๋ยวก่อนนะ มาจากตัวนี้ครับ Man Eating Flower เพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูความโหดของมัน เปิดความโหดของมันเพื่อนๆดูหน่อยนะ Man Eating Flower โอกาส drop คือ 70% นะเพื่อนๆนะ Tainted Leaf ตัวนี้นะครับ ความโหดของมันเนี่ยคือตรงนี้เพื่อนๆ โอ้โคตรโหดเลยนะ ผมบอกเลย ความเสียหาย 80-100 ถ้าเพื่อนๆไม่มีลด damage นะ ไม่มีลด damage ของ Physical Damage นะเพื่อนๆนะ ก็คือเพื่อนๆไม่มีขวานแบบของเมเยอร์ไปแบบ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ คือถ้าเพื่อนๆตีบวก อุปกรณ์ของเพื่อนๆนะ ไปจนถึงบวก 7 นะครับ <coughs> ขอโทษนะเพื่อนๆ All damage taken ของเพื่อนๆเนี่ยจะถูกลบ 12% ตรงนี้ช่วยเยอะ นะครับ ผมบอกเลยว่าช่วยเยอะ แล้วต้องตีบวกไปจนถึงเท่าไหร่ เดี๋ยวให้เป็นข้อมูลเพื่อนๆไปเลยนะครับ นี่เพื่อนๆตีบวก 2 เพื่อนๆก็ได้รับลดแรงเสียหายมาลบ 6 ละนะครับ ถ้าตีถึงบวก 5 เนี่ย เพื่อนๆก็จะเป็นลบ 12 นะครับ ถ้าเพื่อนๆถือ 2 อันก็จะเป็นลบ 24 เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า Man Eating Flower ตีใส่เพื่อนๆ 100 นะครับ เพื่อนๆจะรับไปแค่ 75 นะครับ ประมาณนั้น คือมันลดไปเกือบ 25% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตีบวกอาวุธเพื่อลดนะครับ ความเสียหายจาก Physical Damage มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าทีนี้นะ ผมก็อยากให้เพื่อนๆมองอีกคืออย่าเพิ่งใจร้อนนะเพื่อนๆนะ คืออย่างนี้ฮะ การถือค้อน ของลุงเมเยอร์ 2 อันเนี่ย ตอนนี้ผมเริ่มเปลี่ยนแนวคิดนะเพื่อนๆนะ ผมอ่ะจะเปลี่ยนเป็นว่า คือตอนนี้ผมกำลังจะทำสายขวานแหละ แต่ยังเรียกว่า เอาง่ายๆเลยนะเพื่อนๆนะ ก็คือยังไม่มีเงินนะครับ ยังไม่มีตังค์นะ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ ทีนี้เนี่ยไอเดียของผมคือ ถือขวานลุงเมเยอร์1อัน บวกกับขวานคริสตัลครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นแนวทางเลยนะ ผมว่าการถือขวาน คู่ของลุงเมเยอร์เนี่ย อาจจะไม่ใช่แนวทางที่ work ที่สุด นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยคาดหวังอะไรฮะ ผมคาดหวัง crystal shield จากขวาน ที่ซื้อกับลุงแจ็ค เอ๊ะ ลุงแจ็คหรือลุงโจ ลุงโจนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆฝากไว้ก่อนนะ ใจเย็นๆนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อของลุงเมเยอร์นะ เพื่อนๆจะถือขวาน2อัน 2 เล่ม หรือถือค้อน2เล่ม หรือขวานลุงเมเยอร์แค่อันเดียว แล้วไปเอา crystal shield อีกอัน ตอนเนี้ยผมเนี่ยจะไปเส้นนี้นะเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่าขวานผมจะเอาเส้นนี้นะครับ ผมยังไม่มีเวลาทำคลิปเพื่อนๆ นอกจากไม่มีเวลาทำคลิปก็คือไม่มีเงินนะนั่นแหละนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆดูตังค์ผมก็เนี่ยมี 15 ลูมินะ ใครจะผมเดี๋ยวผมเปิด donate <laughs> นะครับ เปิด donate บริจาคผมหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้จะมาทานเกลือให้เพื่อนๆแล้วนะครับ จะมาทานเกลือให้เพื่อนๆ2กล่องเลยนะครับ คือเรียกว่า patch ใหม่มานะครับ Crypto Rock ไม่พลาดนะฮะต้องมาเจ็บให้เพื่อนๆดูต้องมาเจ็บให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นออกแนวมาโซคิดนิดหนึ่งนะครับ <coughs> โอเคครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับ แล้ว มันจะคุ้มเมื่อไหร่อย่างนี้ดีกว่านะ2กล่องเนี่ยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่นะเพื่อนๆนะ เรามาคำนวณต้นทุนของกล่องนี้กันดีกว่านะสมมติ1,000 ตรงนี้เรารู้ละ15 บาทถูกไหม15 บาทที่ผมจะซื้อเนาะส่วนตรงนี้ล่ะเท่าไหร่นะครับเอา living branch ก่อน living branch ตอนนี้ 0.2 บาทเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆตีเองได้มันก็คือไม่ต้องเอามาคิดก็ได้หรือเปล่าใช่ไหมแต่ถ้าจะคิดนะเพื่อนๆเอา 0.2 บาทคูณเข้าไปนะครับมันก็คือเท่าไหร่ครับเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ บาทหนึ่ง ไม่ใช่10 บาทใช่ไหมเดี๋ยวขอเครื่องคิดเลขก่อน เดี๋ยวผิดขึ้นมานะครับยาวอีกต้องไปนั่งคอมเมนต์แก้อีกนะฮะอ่ะแหมเลขง่ายๆเริ่มไม่ไหวนะพี่เพื่อนๆผมแบบงานหนักจริงๆช่วงนี้แบบโอ้10 บาทขอโทษเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องเสียตังค์ซื้อ Living Bar นะ ออกแนวจะไม่คุ้มละเพราะว่า Tainted Leaf ก็ต้องไปซื้ออีกอันละบาท อ่ะบวกเข้าไปอีกอ่ะ10 บาท Tainted Leaf อันละบาทเป็น20 บาทแล้วกล่องนี้นี่20 บาทยังไม่รวม fish food นะ fish food อ่ะหาร2ของผมเลยเมื่อกี้ผม15 บาทใช่ไหมบวกอีก7 บาทอ่ะ 7.5 ประมาณ7 บาท7 บาทเพราะว่ามันเป็น600เนาะประมาณ27 บาทกล่องนี้27 บาทนะ ถ้าเพื่อนๆจ่ายตังค์หมดนะเรียกว่าไม่ได้แบบไปตีบอสเอาเองอ่ะไม่ได้ไปตี monster เอาเองอ่ะนะครับส่วน Tainted Leaf เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอก ขวานเพื่อนๆต้องโหดหน่อย ถ้าอยากไม่กินเลือดหรือกินให้มันน้อยหน่อยเพื่อนๆต้นทุนเพื่อนๆอาจจะ ถูก นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆได้ทั้ง Tainted Leaf แล้วก็ Living Branch ด้วยถ้าเพื่อนๆมีขวานดีนะ ถ้าเพื่อนๆมีขวานดีนะครับของเมเยอร์ผมลองแนะนำนะ แล้วก็ไปเอาขวานของลุงโจ นะครับ แล้วก็ตีบวกมันหน่อยนะครับ ไม่หน่อยอ่ะ <laughs> น่าจะพอสมควรนะ เสร็จแล้วก็ไปอัดมันซะนะครับ Living Branch กับ Tainted ไอตัว Man Eating Flower มันจะกลายเป็นว่าเราได้มาในราคาที่ถูก พอเราได้มาในราคาที่ถูก สมมุติว่า fish food ของผมเนี่ยอยู่ที่ 7 บาทใช่ไหมเพื่อนๆ สุดท้ายเพื่อนๆอาจจะบวกอีกแค่ 5 บาท ต้นทุนเพื่อนๆอาจจะเหลือแค่ 12 นะ จากที่ผมจะต้องเสียตรงนี้ 15 บาท เพื่อนๆอาจจะมาจ่ายตรงนี้แค่ 12 บาท เพราะว่าตัว fish food มัน โอกาสได้มันคือ 2 เหยื่ออาจจะอยู่แล้วด้วยซ้ำอ่ะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดได้ Epic นะ Epic มันจะน้ำหนักตัวราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 300 บาท 300 fish food นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆได้ Epic 2 ตัวเนี่ยนะครับ ถ้าใช้ Steel Bait นะ แปลว่าเพื่อนๆต้นทุนก็อยู่ประมาณ โอ้ก็แพงมันเนาะ9 บาทแล้วนะ9 บาทแล้ว <laughs> แต่ถ้ามันตกเยอะๆ มันอาจจะเฉลี่ยกันเพื่อนๆ เพราะบางทีไปได้ Legendary บ้าง แต่ถ้าต้องอันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้า bet เพื่อนๆ ไม่ใช่ bet ระดับแบบLegendary เหมือนผมเนาะ อันนี้ก็ต้องไปเสียตังค์ตีบวกในระดับ Epic ขึ้นไปให้อัปเกรดให้มันได้ก่อนนะ หรือว่าอาจจะต้องใช้เหยื่อที่มีราคาแพงขึ้นนะ อันนี้คือผมเริ่มคำนวณให้เพื่อนๆไม่ได้แล้ว เพราะว่าอุปกรณ์ของแต่ละคนเริ่มจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ การจะได้มาซึ่ง 600 fish food เพื่อนๆต้องไปคำนวณกันเอาเองละ นะครับว่า มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็มารวมกับไอ้ตรงเนี้ยที่ต้นทุนตรงเนี้ยนะครับที่เราจะต้องไป เรียกว่าลงทุนครั้งแรกหนัก นะครับ แล้ว มาสอยประโยชน์ในภายหลังประมาณนี้ นะครับสำหรับใครที่จะไปสายขวานอยู่แล้ว ผมว่าตรงนี้เขาได้เปรียบนะสำหรับคนที่เขาเล่นสายขวานอยู่แล้วแล้วขวานเขาหนักๆอยู่แล้วนะ ตรงนี้เขาก็ได้เปรียบไปนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยคิดดีๆก่อนนะครับคิดดีๆก่อนเพราะมันมีการเริ่มลงทุน <laughs> ลงทุนนะไม่ใช่ลงทุนเริ่มต้นนะครับ ในราคาที่พอสมควรนะครับ ทีนี้ไปต่อเพื่อนๆคุยซะนานเลยว่าต้นทุนมันคือ 15 บาทกับ 27 บาท นะครับถ้าเกิดซื้อหมดนะเพื่อนๆนะ ยังไม่ได้ดูเลยว่าไอ้ของข้างในมันราคาเท่าไหร่อ้าวมาดูกันครับเพื่อนๆมานะครับ Tomato seed corn seed cabbage seed ผมเปิดให้เพื่อนๆดูเลยนะฮะ500 seed ใช่ไหมโอเค นั่นคือถ้าเพื่อนๆเปิดได้มาก็คือเพื่อนๆจะได้ 5 บาท 3 บาท 5 บาท แปลว่าขาดทุนนะครับ สรุปนะเพื่อนๆ ถ้าตรงนี้นะ ขาดทุนประมาณ 10 บาทสำหรับผมนะเพราะว่าผมจะใช้ fish food ซึ่งกล่องละ 15 บาทของผมนะครับไปแลกนะครับก็ผมจะขาดทุน 10 บาทประมาณนี้นะฮะผมจะขาดทุน 10 บาทถ้าผมเปิดเจอนะ ส่วน empty box นะครับจำนวน 8 empty นะมันก็ประมาณเกือบ1ลูมิเพราะว่ามันตก 0.1 ใช่ไหมต่อ empty ใช่ไหม ถ้าเป็น 8 เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ผมตีไป1ลูมิเลยแล้วกันก็ประมาณ 4 บาทก็ขาดทุนเหมือนเดิมเพื่อนๆประมาณ 10 กว่าบาท ขาดทุนประมาณ 10 กว่าบาทนี่ 4 อันนี้นี่ผมเปิดมาได้นี่ขาดทุน 10 กว่าบาทแล้วนะครับ Worm bait worm bait ได้ 5 ใช่ไหม worm bait เนี่ยตกอันละบาทเพื่อนๆมันก็คือ 5 บาทเหมือนกันโอ้พูดง่ายๆนะไอ้แถวนี้มันประมาณ 5 บาทหมดเลยนะเพื่อนๆนะแต่มีไอ้ corn seed เนี่ยนะที่เพิ่งทำคลิปไปล่าสุดเนี่ยนะเพื่อนๆนะ ไอ้ liquidity pool มันเนี่ยล้านกว่าที่ผมทำคลิปไปอ่ะว่ามัน diff ต่างกับเพื่อนๆเนี่ยโอ้ทำไมมัน diff ต่างกันมหาศาลเนาะบอทเนาะอะไรเนาะนะครับยังไม่มีใครมาคอมเมนต์นะบอกผมใช้บอทเองนะครับอะไรเงี้ยยังไม่มีนะเพื่อนนะ <laughs> โอเคนะครับก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะได้แค่ 3-4 บาทเพื่อนๆมันก็จะขาดทุนหนักเลยจะได้ corn seed ขึ้นมานะครับแปลว่าไอ้ตรงเนี้ยประมาณ 5 บาทนะครับสิ่งที่ได้มา worm ด้วย worm อ่านว่า worm bait นะ fruit bait เนี่ยมันต้นทุนอยู่ที่ 2 บาทเฮ้ยเริ่มมา 8 บาทแล้วประมาณ 8-9 บาทแล้วตรงนี้ 8-9 บาทเริ่มขาดทุนน้อยลงนิดนึงละขาดทุนประมาณ 5 บาทนะครับ steel bait ตกอันละประมาณ 4 บาท 4 32ประมาณเนี้ยอันนี้ก็ยังขาดทุนนะบอกเลยว่าถ้าเปิดมาก็ยังขาดทุนนะเพื่อนๆนะครับขาดทุนประมาณ 2-3 บาทนะฮะ Crystal bait 2 อัน crystal bait ผมจำราคาไม่ได้ขอโทษ crystal bait ตกอันละ 9 บาทเอ้ยเริ่มเข้ากำไรเพื่อนๆเริ่มเข้ากำไร นะครับคือถ้า crystal bait เมื่อไหร่นะครับผมเริ่มกำไรละนะฮะเพราะว่าผมลงทุน 15 ผมได้มา 18 บาทนะครับตกอันละประมาณ 9 บาท นะฮะ ทีนี้ mangosteen แหมตียากเพราะมันเก็บได้เนาะมันเก็บได้จากไอโซน อะไรนะ Poison Garden นะครับก็ผมก็มีเยอะเลยอ่ะนะฮะก็ถามว่าอยากได้ไหมก็เฉยๆนะครับอันนี้ก็น่าจะกาก็น่าจะเกลือไปนะครับ fruit salad โอ้อันนี้ก็เจ็บเลยนะครับได้ 2 อัน fruit salad ก็เจ็บเลยนะต้องบอกว่าอันนี้นี่ 2 อันนี้น่าจะเจ็บหนักเจ็บหนักนะหนักสุดเลยนะเจ็บหนักสุด นะครับ พอตีเป็นมูลค่าเงินเหรอผมไม่รู้เหมือนกันนะ mangosteen เขาขายกันยังไงอะ fruit salad ก็ไม่เคยไปซื้อเหมือนกันนะ craft เองตลอดนะฮะครับมันของ craft มันใช้เยอะด้วยดีไม่รู้ตีแล้วมันกี่บาทเนาะแต่มันก็น่าจะไม่กี่บาทนะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องของ craft ระดับ Epic ที่จะไป craft Aussie นะฮะ Golden Lead Black Pearl Dream Lotus Rainbow Wheat ราคาขายปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ 20-25 ครับเพื่อนๆ แปลว่ากำไรนะ ถ้าได้มาก็โอเคอยู่โอเคนะถือว่าได้มาเก็บไว้เอาไว้ไป craft Aussie รอบหน้าหรือรอบนี้ก็ได้นะครับ มันติดอย่างเดียวแหละ ค่า craft มันแพงมาหน่อย 90 ลูมิเนาะนะครับ นะครับ แต่ว่าเก็บถ้าได้มาก็เอาไปขายได้นะ 20 25 ผมว่ามีคนซื้ออะนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ที่มันโอ้โหโอกาสได้น้อยสุดๆเลยนะเพื่อนนะ 0.1% นะ คือ 3 อันนี้เพื่อนๆ Orange Cat Orange Cat Hat Orange Cat Mask แล้วก็ Orange Cat Tail นะครับ ลิ้นพันไปหมดเลยผมนะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เพื่อนๆ อันนี้ hat นะครับ อันนี้ mask ใช่ไหมนะฮะแล้วก็อันนี้ tail นะครับ ส่วนหางซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมเข้าใจว่ามันคือของตกแต่งที่วางอยู่บนหัวเรานะ ยังไม่ใช่พวกสัตว์เลี้ยงนะเพื่อนๆนะที่มันจะไปตรงเนี้ยนะครับ ผมว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าจะมาอีกทีอีกรอบหนึ่งโอ้โหฟ้าร้องดังมากเลยนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆได้ยินไหมเนี่ยตรงนี้น่าจะมาอีกรอบนะผมว่านะครับ ไอ้ตรงที่ได้ตรงเนี้ยผมว่ามันยังไม่ใช่ ทำไมผมคิดว่ามันยังไม่ใช่ตรงนี้ นะครับเพราะว่ามันใช้คำว่า hat hat เนี่ยหมวกนะฮะ คำนี้คำเดียวเลยเพื่อนๆนะครับกับ mask mask ที่เหมือนกับเราใส่ mask เนาะอย่างอันล่าสุดก็มี Joker mask ใช่ไหมที่เขาแจกเป็นของตกแต่งตัวร่างกายอะไรเงี้ยผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นของตกแต่งซึ่งเอาตรงๆก็คือผมไม่ได้อยากได้เลยนะครับแต่ก็มีคนอยากได้นะที่เขาชอบอะไรเงี้ยสะสมอะไรเงี้ยแล้วก็ แต่แบบบางคนเขาก็เห็นคุณค่าอะไรเงี้ยเอาไปขายอะไรเงี้ยก็มันก็อาจจะมีราคา นะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยแบบเป็นออกแนวตกแต่งแต่งตัวอะไรให้มันดูหวือหวาเนาะเพื่อนเนาะแต่ไม่แน่นะสักวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามันมี town hall ขึ้นมาเนาะเราอาจจะอยากแต่งตัวเก๋ๆนะไป แบบว่า เขาเรียกไปอะไรนะเพื่อนๆไปเดินแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยป่ะนะครับก็ไม่แน่นะเพื่อนๆนะ <laughs> นะครับแต่ผมไม่ได้ยึดติดกับพวกวัตถุอะไรอย่างงี้มากมายไงนะครับไม่ได้ยึดติดอะไรนะก็เลยแบบเฉยๆถ้าขายได้ผมคงขายทิ้งอ่ะนะครับนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะ orange น่าจะหมดที่ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ก็ได้เวลาครับเพื่อนๆอันสมควรแล้วนะครับแก่กาลฤกษ์ที่เราจะทานเกลือกันนะครับอ่ะมากันเลยครับเพื่อนๆ ผมไฮไลท์ไว้เลยนะว่าถ้าได้พวกเนี้ยผมจะกำไร Steel ด้วยไหม steel ไม่ดิ steel มัน4 32ขาดทุนอยู่ crystal blade ตัด mangosteen กับ fruit salad ออกนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นจะมีแค่ อ่ะต้องไฮไลท์ตรงนี้ด้วย เพราะว่าตรงนี้ผมว่ามีคนรับซื้อนะ ผมว่าผมขาย100ก็ได้ <laughs> ผมว่าแย่งกันซื้อเลยอ่ะนะ เพราะว่าโอกาสมัน 0.1 อ่ะนะครับอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยไล่มาเลยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยไม่เกลือ บอกเลยไม่เกลือนะครับ ไม่เกลือนะฮะ แล้วก็มี crystal blade อีกอันหนึ่งที่ไม่เกลือ เพราะว่ามันคือราคา 18 บาท แต่มันก็ใกล้เคียงนะกับราคาต้นทุนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะดีที่สุดนะเพื่อนนะก็คือนี่เลยชุดนี้เลย นะครับถึงแค่ตรงนี้นะครับนี่คือไม่เกลือลองมารวมเปอร์เซ็นต์ความไม่เกลือกันนะฮะว่าโอกาสที่ผมจะไม่เกลือนี่มันเท่าไหร่ 6 4 24 นะครับบวกไปอีก1เป็น 25% ประมาณ 25% ที่จะไม่เกลือ นะครับส่วน 75% คือเกลือนะครับไอ้พวกเนี้ย 75% รวมกันแล้วคือเกลือ ผมจะเปิด 2 กล่อง เพราะฉะนั้นโอกาสนะครับคือถ้าผมเปิด 4 กล่อง โอกาสที่จะไม่เกลือน่าจะสักกล่องหนึ่งเนาะอะไรอย่างนี้นะถ้า 2 กล่องมันอาจจะไปลงเกลือหมดก็ได้นะครับโอเคเพื่อนๆมาเพื่อนๆบอกรอนานละเปิดสักทีนะฮะมาครับคราฟกันเลยนะ ผิดอันนะครับ โอเคนะครับ confirm เอ๊ะตำแหน่งในการเปิดเอาตรงไหนดีเพื่อนๆ ช่วยผมคิดหน่อย หลายๆคนชอบมากาวนะ โดยเฉพาะคุณเตือนะครับ บอกว่าต้องไปเปิดตรงนั้นตรงนี้เนี่ยจะได้ออสซี่ระดับ relic อย่างนั้นอย่างนี้ บางคนบอกลูเซนเทียนี่ต้องไปเปิดข้างๆบ่อน้ำอย่างนั้นอย่างนี้นะ นะฮะ เดี๋ยวผมคิดก่อนผมไปเปิดตรงไหนดี อ๋อผมได้จุดเปิดแล้ว ผมได้จุดเปิดแล้ว ผมรู้ละ ผมจะไปเปิดที่สะพานตกปลาข้างๆมิล่า ผมว่ายังไม่มีใครเคยเดินไปนะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดตรงนั้นแหละ พาเพื่อนๆไปดู ไอตอนที่มันทำกราฟิก rework อะนะครับ มันจะมีอยู่อันหนึ่งที่ตอนแรกเขาทำเป็นเหมือนสะพานใช่ไหมเสร็จแล้วก็ทำเป็นที่ยื่นออกไป กลางแม่น้ำผมว่าจุดเปิดตรงนั้นเนี่ยวิวสวย แน่นอน เดี๋ยวไปจัดไปเลยนะครับ มา นี่ตรงนี้ครับเพื่อนๆตรงนี้ วิวสวยโอ้โห แม่น้ำชุ่มชื่นจิตใจนะโอ้โหเปิดตรงนี้แล้วก็สบายใจแล้วคุณจะมองออกไปเรามองออกไปไกลๆมองออกไปแบบว่า เห็นท้องฟ้านะครับ เห็นดาวเห็นนี่ตอนนี้มืดนะช่วงกลางคืนนะเห็นพระจันทร์นะครับเหมาะแก่การเปิดกล่องอย่างมากไปเลยครับกล่องที่1นะครับ แม่สีมันสะดุดตาดูดีนะเพื่อนๆเนาะนะครับ ครับดูสวยดีเพื่อนๆครับ โอเคครับ ลีลานะครับกลัว <laughs> อ่ะครับไปเลยกล่องที่1นะครับ ฟาบ อ้าวหันหน้ามาทำไมล่ะหันไปสิ ปั๊บโอ้ขาวมาก็รู้แล้วเพื่อนๆเอ้ย คือผมจะบอกเพื่อนๆเลยนะว่าสีตอนที่มันบอกครั้งแรกเนี่ยเรารู้เลยว่ามันคืออะไรถ้าขาวนี่คือ normal ขาวนี่คือ common นะ สีทองถ้ามานะ legendary นะครับสีม่วงมานั่นคือ epic คือสีเนี่ยมันจะบอกก่อนเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ผมได้ empty bottle เหรอโอ้โหเจ็บนะเพื่อนๆนะ <laughs> เจ็บมาก นะครับเจ็บมากเจ็บมากจริงๆนะครับเปิดมานี่ก็ โอ้โห 20% นี้จัดให้ผมเลยเหรอ จัด 20% ให้ผมเลยเหรออ่ะมากล่องที่2ครับเพื่อนๆเอาไงดีเอาตำแหน่งเดิมนี่แหละหันออกไปหันออกไปดินะฮะ นะมันหันกลับมาอ่ะนะเอางี้เดี๋ยว เอางี้ดีกว่า แอบหลบมุมเปิดอย่างงี้เอาใหม่นะครับ มานะครับ ต้องแอบเปิด อ่ะช่วยกันเอาใจช่วยกันหน่อยนะเพื่อนนะครับ สีมันก็บอกแล้วล่ะผมว่านะ โอ้โห อะไรดีครับเพื่อนๆ โอ้ขาวมา นะครับก็เป็นตัวอย่างนะเพื่อนๆนะว่า ความเจ็บหรือเกลือเนี่ยนะครับมัน บริโภคมากก็ไม่ดีนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมันจะเป็นโรคไตไปได้นะ worm bait นะฮะ ตรงนี้นะฮะก็คืออันละ1บาท5บาทนี่ผมขาดทุนไปประมาณ20บาทนะครับเจ็บๆกันไปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าจะได้อย่าทำตามนะครับอย่าหาทำนะ <laughs> ไม่หรอกเพื่อนๆความจริงก็มันขึ้นกับว่าต้นทุนเพื่อนๆเท่าไหร่ นะครับยิ่งต้นทุนเพื่อนๆถูกยิ่งดีนะครับสำหรับคนที่เขาใช้เหยื่อราคาถูกกว่าผมเนาะพอดีผมต้องใช้ steel bait จริงๆนะครับเพื่อให้ได้ fish food ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วเบ็ดผมอ่ะมันยังไม่ได้ตีบวกไงเพื่อนเพราะผมยังตีไม่ไหวนะต้องบอกตรงว่ายังตีเบ็ดไม่ไหวจริงๆนะครับผมต้อง รอดู gem ก่อน gem ของเบ็ดนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาจัด preview นะการเปิดกล่องส้มให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับถามว่าผมเสียใจไหม ไม่นะเพื่อนๆนะผมเฉยๆนะครับเรียกว่าผม happy มากกว่านะครับว่ามาทำอะไรอย่างเงี้ย preview ให้เพื่อนๆดูนะ ผมมีความสุขนะครับในการที่ผมได้บริโภคเกลือนะฮะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆก็ ถือว่าเป็นคลิปสนุกๆนะเพื่อนๆใครอยากจะเปิดตามผมนะครับตามกันเข้ามานะครับเปิดได้อะไรก็มาแชร์กันได้นะเพื่อนๆนะจะใน Facebook หรือใน Discord นะเพื่อนๆนะตอนนี้ Discord เราเกือบ90 คนแล้วนะเพื่อนๆนะผมให้ Low OG จนถึง100 คนนะครับก็ไปจอย Discord ได้นะครับอยู่Discord Invite ของผมจะอยู่ที่ใต้คลิปเสมอนะครับเพื่อนๆแล้วก็ MMV Easy นะครับตัวที่ไว้ดูราคาตัวนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อนๆนะจะอยู่ในใต้คลิปของผมทุกคลิปนะครับต้องขอบคุณคุณตั้ม IT แหมขอบคุณทุกคลิปเลยนะครับคุณตั้มนะฮะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นพวก white paper นะเพื่อนๆสามารถกดที่เครื่องหมายinformation ตรงเมื่อกี้นะครับมันก็จะกระเด้งมาให้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นราคาเหยื่อที่ผมได้คำนวณเอาไว้ตอนที่ราคาลูมิมันอยู่ที่ 4.5 บาทโดยประมาณนะครับเพื่อนๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์โอ้มาขอไลค์ทีหลังอีกแล้วตอนแรกผมว่าจะสร้างวัฒนธรรมใหม่นะขอไลค์เพื่อนๆก่อนที่จะทำคลิปก่อนจะเริ่มพูดนะอะไรประมาณนี้นะครับจะได้ไลค์เยอะๆนะครับโอเคครับเพื่อนๆถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ